สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ มี บางคนนะครับที่เป็น เพื่อนในเฟซอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาถามว่า เฮ้ยพี่กระเป๋าที่พี่สะพายเนี่ย ยี่ห้ออะไรนะครับ นี่ยี่ห้อก็คือ lululemon นะครับ เขาบอกว่าช่วย ถ่ายให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ <laughs> ถ่ายให้ดูก็ได้ นี่นะครับ สัญลักษณ์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนฟันอ่ะผมก็ไม่รู้สัญลักษณ์อะไรนะ เหมือนฟันนะครับ ให้ดูงานนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ เหมือนผ้าล่มอ่ะอะไรสักอย่างอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตัวซิปจะเป็นแบบนี้นะครับ ซิปค่อนข้างดีนะ ซิปสวยนะครับ เขาก็จะตีตา ยี่ห้อเขานะครับ lululemon นะครับ แบบนี้เลยหน้าหลัง นะครับ ตัวซิปแข็งแรงทนทานนะครับ การรูดเนี่ยไม่มีการสะดุดเลยนะ ก็คือแบบรูดดีมากนะครับ ผมรูดซิปเป็นคนที่ใช้งานรูดซิปกระเป๋าบ่อยมากนะครับ รูดเปิดรูดปิดนะครับ นะครับ ตัวข้างในนะครับก็จะมี ไอช่องตาข่ายนะครับ อยู่3ช่องหลักๆนะครับ มีช่องใหญ่ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะใช้ เหน็บพวก อะไรสำคัญสำคัญที่เป็นบัตรเป็นอะไรนะครับเหน็บเข้าไปในนี้นะครับ แบบ เวลาไป ลานจอดรถอย่างเงี้ยได้กระดาษสแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเก็บตรงนี้นะครับพวกลงสลิปนู่นนี่นั่นนะครับสำคัญสำคัญ เงินทอนนะครับ แบงค์ใหญ่ๆก็จะเก็บตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเอาโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์เล็กๆใส่นะครับ ตัวช่องนี้ก็จะเก็บพวกไฟฉายอันเล็กๆนะครับ ของใช้จำเป็นนะครับ อันเล็กๆใส่ตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น ป้ายโลโก้นะครับ นี่เขาจะบอกว่า 100% ไนลอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีป้ายประมาณนี้เลย ให้ดูกันนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะไปซื้อตามนะครับ นี่ อันนี้ผมเห็นอยู่ช็อปอยู่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์มีนะครับ มีช็อป ประมาณ 1,400 บาทนะครับ อันนี้คือไซส์แบบไซส์เล็กอะไซส์พกพานะครับ กระเป๋าคาดแบบเฉียงๆตรงคอนะครับ แต่ถ้าใครชอบไซส์ใหญ่กว่านี้มันก็มีนะครับ มีอีกไซส์หนึ่งใบนี้ประมาณ 1,400 บาทนะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นยางหนืดๆนะครับ เป็นโลโก้เขา ใช้ดีนะครับ ผมก็ใช้มา นานแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะมีซิปนะครับ เป็นตะขอแบบนี้นะ รูด อันนี้ก็ไว้เก็บของลับนะครับของลับ บางทีผมก็ใส่พลาสเตอร์ไว้นะครับพลาสเตอร์ แล้วก็พวกถ่านสำรองนะครับกุญแจสักดอกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเก็บไว้ประมาณนี้แหละครับ นะ ตัวสายนะครับ สายค่อนข้างดีนะ นี่ สายแบบ แข็งแรงมากนะครับ สายแบบเขาทำมาดีเลยอ่ะผมว่าสายเขาทำมาดี นะครับ ตัวนี้ก็จะ มีการล็อกไม่ให้มัน เป็นรูๆเยอะๆนะครับ แล้วก็ลูดเข้าไปให้มันสุดตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เอาไว้เก็บสายเวลาให้มันสนิทกันนะ งานค่อนข้างดีนะครับ สายนิ่มนะสายนิ่ม ไม่ได้ ย้องแย้งไม่ได้น่ารำคาญอะไรสายแบบ สายดีอ่ะ อันเนี้ยผมซื้อมาจากอเมริกานะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ อยู่ที่นู่น นะแต่เมืองไทยอ่ะ ล่าสุดผมไปเห็นมัน ขายอยู่ในช็อปนะครับ 1,400 บาทนะครับ อยู่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ เผื่อบางคนที่เขาไม่ได้ สั่งมาจากเมืองนอกหรือว่าไม่ได้ไปไกล คือบางคนอยากได้ของเลยอย่างเงี้ยครับ ในเซ็นทรัลเวิลด์มีนะครับ แบรนด์นี้นะครับ ช็อปก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะ ผมก็เลยแวะเข้าไปดูนะครับ ก็เลยแบบ อ่ะ ไหนๆมี คนรู้จักถามมานะครับ คนที่สนใจนะครับ ก็เผื่อเขาอยากจะไปซื้อใช้บ้างนะครับ ผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะกระเป๋ามันค่อนข้างจะ เรียบนะครับ เรียบ มันเป็นสีดำนะครับ มันค่อนข้างจะแต่งตัวง่ายดายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ ก็คุ้มค่านะ ใช้งานคุ้มดีนะครับ คือผมก็ใช้กระเป๋าคาดมาเยอะนะครับ แต่ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ ทนทานนะ คุ้มค่าคุ้มราคานะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่ามีใครซื้อใช้ก็ลองคุยกันดูนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างของแบรนด์นี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ คุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ